เริ่มต้นที่อุกเขปนียกรรมถึงปัพพาชนียกรรมถึงพุทธอิสระจากคณะสงฆ์คุณธรรมสูญสิ้นเหมือนต้นไม้ยืนตายซากกลางทะเลทรายจากสงฆ์ภาคใต้ต่อด้วยเครือข่ายธรรมจาริกคณะสงฆ์สกลนครบึงกาฬร้อยเอ็ดอุบลราชธานีซึ่งต่อไปก็จะมีคณะสงฆ์ในจังหวัดอื่นๆตามมาเรื่อยๆถึงณวันนี้ก็ได้ทยอยเริ่มลงมติและสวดประกาศเพื่อลงกฎอุกเขปนียกรรมและปัพพาชนียกรรมแก่พระสุวิทย์หรือหลวงปู่พุทธอิสระเป็นลำดับกันแล้วดังที่สื่อรายงานนับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์วงการพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเมื่อวันนี้เริ่มจากภาคต่างๆต่อไปก็คงจะลงไปถึงระดับจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านกันทั้งประเทศที่จริงหากยึดตามพระธรรมวินัยจริงๆแล้วขอเพียงแค่พระสงฆ์สี่รูปขึ้นไปทำการประกาศลงมติและทำการสวดยติก็ถือว่ากระบวนการตามพระธรรมวินัยในการขับพุทธอิสระให้ออกจากคณะสงฆ์ไทยก็สมบูรณ์เสร็จสิ้นตามพระธรรมวินัยแล้วแต่สำหรับจำพวกภิกษุดื้อและด้านเช่นพุทธอิสระนั้นผมว่าก็คงจะต้องใช้หลายไม้สงฆ์หลายแห่งจึงต้องร่วมแสดงสังฆามติกันเพราะกรณีที่พระสังฆาธิการได้ออกมานิมนต์พระสงฆ์ทั่วประเทศเพื่อให้ร่วมลงอักเขปนียกรรมพุทธอิสระนั้นเป็นการยึดพระธรรมวินัยในส่วนของพระสงฆ์เป็นการแก้ปัญหาทางสงฆ์ตามพุทธบัญญัติเพราะพุทธอิสระนั้นทุกคนก็คงจะทราบดีว่าแม้พุทธอิสระจะมีความประพฤติล่วงละเมิดพระธรรมวินัยต่อเนื่องก็ตามแต่ก็ยังมีคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองไปสมัครเป็นลูกศิษย์คอยหนุนหลังจำนวนมากก็น่าแปลกในสังคมไทยวันนี้ดังนั้นการจะใช้วิธีทางบ้านเมืองมาดำเนินการกับพุทธอิสระก็คงไม่ได้ผลหรอกครับซึ่งก็อย่างที่เห็นทราบกันทั่วไปเพราะคนอะไรจะมีอภิสิทธิ์ได้ขนาดนี้ขนาดมีคดีเป็นยาวเป็นหางว่าวอก็ยังทำอะไรพระอาจารย์ของนายกประเทศไทยคนนี้ไม่ได้สักทีผมก็ยังงงว่าไม่รู้มันมีวิชาดีหาอะไรของมันนะถึงได้ทำให้ไปพากันหลงไปพากันเชื่อและรับมาเป็นอาจารย์ได้ขนาดนี้ผมเห็นมันมีก็แต่วิชากระล่อนหลอกลวงสอนธรรมะแบบงูงูปลาปลาถ้าบางทีก็นึกเองพูดเองหลอกเอามาตีกินไปวันๆไปเท่านั้นก็คิดดูสิครับว่าขนาดเจ้าตัวเองก็ประกาศอยู่เปล่าๆว่าตัวเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่คนคือเป็นพญาราชสีห์แต่คนก็ยังหน้ามืดไปนับถือกันอยู่ได้อีกจนถึงขั้นหน้ามืดไปเชื่อไปศรัทธามันมากกว่าผู้ปฏิบัติหน้าที่สังฆราชไปโน้นไม่คิดเลยว่าผู้คนปี 2559 นี้แล้วจะวิปริตขนาดนี้ได้ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาสงฆ์ขึ้นเช่นนี้คณะสงฆ์ก็ต้องใช้สังฆกรรมเข้ามาทำการแก้ไขตามพระธรรมวินัย ทั้งยังเป็นการกันชาวบ้านลูกศิษย์ไม่ให้เข้ามายุ่มย่ามเพราะสังฆกรรมเป็นเรื่องของสงฆ์โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าสังคมก็ยังดีที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์รายงานว่าทั้งพศ.และรัฐบาลโดยรองผู้อำนวยการพุทธให้สัมภาษณ์ว่าไม่ห้ามพระสงฆ์ทำอุกเขปนียกรรมและปัพพาชนียกรรมต่อพุทธอิสระเพราะเป็นเรื่องของสงฆ์ก็ยังถือว่ารู้ถูกรู้ผิดรู้วินัยอยู่บ้างผมคิดว่าน่าจะต้องได้บันทึกในสารบบโลกเพี้ยนว่านายกพลเอกทหารไทยนั้นนอกจากจะปฏิวัติยึดอำนาจไปจากประชาชนแล้วก็ยังปฏิวัติยึดอำนาจไปจากพระพุทธเจ้าอีกด้วยคงได้ฮาไปสามโลกแน่ๆเขียนไปงั้นแหละเพราะคงไม่มีใครคิดหรอกแบบนี้ว่าแต่เรื่องพื้นๆแบบนี้มีใครส่งซิกไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรูปชั่วตัวดำเจ้าของวลีหมายเรียกหมายจับให้รู้หรือยังเพราะรายนี้ชอบพูดไม่คิดเดียวดันทะเลอทะล่ามาสั่งให้DSI ออกมาตั้งข้อหาพระสงฆ์ในเรื่องนี้อีกแล้วก็คงได้ฮาแตกกันลั่นทุ่งกันอีกรอบเป็นแน่ส่วนกรณีที่มีผู้แสดงทัศนะเห็นว่าไม่สามารถที่จะลงอุกเขปนียกรรมกับพุทธอิสระได้นั้นตามหลักพระวินัยสามารถทำได้ครับก็เพราะ 1 ก็เพราะว่าแม้จะไม่ได้ระงับอธิกรณ์โดยที่เรียกว่าสัมมุขาวินัยคือการระงับต่อหน้าในสีมาเดียวกันนั้นแต่เมื่อพระสงฆ์ทั้งหมดก็เป็นผู้ถือสังวาสเดียวกันคือมหานิกายพุทธิสระนั่นเองเพราะเนื่องจากว่าพระในเมืองไทยมีสองนิกายเท่านั้นคือธรรมยุตกับมหานิกาย 2 ก็เพราะการบวชของพระสุวิทย์นี้ก็บวชโดยพระอันดับจากคณะสงฆ์ไทยมีพระคู่สวดและพระอุปัชฌาย์ที่มาจากคณะสงฆ์ไทยภายในอุโบสถสีมาคณะสงฆ์ไทยและใช้หนังสือสุทธิรับรองความเป็นพระที่ออกจากคณะสงฆ์ไทยฝ่ายมหานิกายจึงถือว่าเป็นสมานสังวาสไม่ใช่นานาสังวาสดังที่เข้าใจและไม่สามารถนำมากล่าวอ้างได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกันดังที่พุทธอิสระอ้างดังนั้นพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกายจึงสามารถทำการลงอุกเขปนียกรรมต่อพระสุวิทย์ได้ในฐานะทำให้คณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายเกิดความเสียหายส่วนกรณีผู้มีข้อเสนอว่าทำไมไม่ประกาศลงปภาชนียกรรมขับไล่ให้เด็ดขาดไปเลยนั้นข้อนี้แก้ว่าระหว่างการลงอุกเขปนียกรรมกับปภาชนียกรรมผลก็ไม่ต่างกันนั่นคือเป็นการขับออกจากสงฆ์นั่นเองอุกเขปนียกรรมขั้นที่หนึ่งนั้นเป็นการขับออกไปชั่วคราวแต่ยังมีเมตตาแบบพระสงฆ์คือให้โอกาสกลับตัวกลับใจได้ส่วนปภาชนียกรรมขั้นที่สองนั้นเป็นการขับออกไปแบบถาวรตัดขาดไปเลยดังนั้นหากคณะสงฆ์ชอบอย่างไรก็ให้ไปยึดถือตามแบบของตัวเองเพราะถือว่าพุทธเจ้ามอบอำนาจให้สงฆ์เป็นใหญ่อยู่แล้วหากลงอุกเขปนียกรรมไปแล้วพุทธอิสระก็ยังไม่สำนึกผิดอีกยังมีความมุ่งมั่นในการตะเกียกตะกายทำลายสงฆ์ยังดื้อด้านหยาบคายก่อความเสียหายแก่สงฆ์ไม่หยุดหย่อน ขั้นต่อไปก็ให้ลงโทษในสถานหนักคือประกาศปัพพาชนียกรรมขับไล่ออกจากหมู่สงฆ์สิ้นสุดความเป็นพระในหมู่คณะหาอาวาสมิได้ต่อไป จากนี้ไปเมื่อพุทธอิสระจะไปทำอะไรก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องของบุคคลนั้นไม่เกี่ยวกับคณะสงฆ์สุดท้ายเมื่อครบถ้วนสมบูรณ์ตามพระธรรมวินัยข้างต้นแล้วจากนี้ไปต่อให้พุทธอิสระออกมาประกาศพูดปฏิเสธยังไงจะหยิบเหตุผลอะไรมาอ้างสภาพก็เปรียบเหมือนไม้ยืนต้นตายซากอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนั่นแหละครับในทางสงฆ์ทางศาสนาหามีความหมายใดๆไม่ถ้าเทียบแบบบ้านๆหากใครที่โดนเจ้าของบ้านเขาไล่เช้าไล่เย็นแบบนี้แล้วก็ถ้ายังฝืนทนอยู่ต่อไปก็จะหมดสิ้นศักดิ์ศรีทุกอย่างแล้วล่ะครับแม้แต่ศักดิ์ศรีความเป็นคนก็หมดไปด้วยสรุปผมจะเอาเรื่องนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัยมาสรุปโพสต์วันนี้ครับคนคนนี้ผมไม่รู้จักท่านท่านก็ไม่รู้จักผมแต่ดูการเขียนลงโพสต์ล่าสุดพูดได้ว่าท่านกับผมน่าจะอยู่กันคนละโลกก่อนจบโพสต์นี้ผมอยากจะพูดถึงคุณทองย้อยแสงสินชัยที่อ้างว่าเป็นปท9 นอสักหน่อยที่ท่านออกมาโพสต์เชิงสอนเชิงตำหนิเชิงอวดภูมิสารพัดมีแถมออกโยงมั่วลากจากวัดปากน้ำไปถึงวัดธรรมกายนั้นกล่าวหาถึงขนาดว่าวัดธรรมกายกำลังรวบรวมรายชื่อคนที่ลงชื่อโครงหมู่บ้านศีลห้าเพื่อให้ออกมาสนับสนุนสมเด็จช่วงขึ้นสังฆราชเป็นได้อย่างไรนี่เอาอะไรคิดคุณทองย้อยโรคอะไรกำเริบหรือเปล่าโดยเฉพาะทำอวดรู้เชิงว่าตนเองภูมิธรรมสูงกว่าชาวบ้านออกมาวิจารณ์เรื่องนิพพานทำเหมือนคนเคร่งในการปฏิบัติไปโน้นนั้นในโพสต์วันที่ 29 มีนาคมนี้ผมเห็นว่าคุณทองย้อยอทำเกินไปนะครับเกินไปเรื่องคุณธรรมมันเป็นเรื่องภายในใจคงพอเข้าใจได้แต่เกินไปเรื่องกฎหมายนี่อันตรายนะครับเพราะแม้แต่สมเด็จช่วงก็ยังถูกคุณทองย้อยออกมาตำหนิในโพสต์อย่างรุนแรงทั้งด้านคุณธรรมและมองข้ามเรื่องสำคัญสำคัญทั้งหมดซึ่งผมจะแจงไปตามลำดับให้ฟังทั้งยังพูดเชิงส่อก้าวล่วงพระราชอำนาจในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชและกฎหมายสงฆ์อีกด้วยคำพูดเช่นนี้มีปรากฏตลอดทั้งโพสต์เลยครับพูดแบบบ้านๆเหมือนลืมตัวว่าตัวเองสึกไปนุ่งกางเกงตั้งนานแล้วด้วยหวังดีผมขอแนะนำให้คุณทองย้อยได้กรุณาหุบปากและหยุดพูดลักษณะนี้ไปทันทีเลยนะครับก่อนที่กลิ่นเหม็นมันจะได้ไม่ไปถึงคนที่เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งมันจะทำให้เสียชื่อเสียงสำนักตนไปเปล่าๆครับแล้วก็อาจยาวเกินคิดก็ได้ขอยกตัวอย่างโพสต์ของคุณทองย้อยที่ออกมาตำหนิอวดตนยกตนข่มท่านว่าสมเด็จช่วงไม่สง่าไม่เหมาะเป็นสังฆราชนั่นแหละพร้อมอ้างหลักการศาลพัดผมขอถามว่าก็ทำไมล่ะครับคุณทองย้อยที่พูดอ้างโน่นนี่เชิงอวดรู้ได้สารพัดนั่นนะบางอย่างก็ชอบอยู่แต่อ้างแล้วเจตนาไปตัดทิ้งของสำคัญนี้สิผู้คนเขาคงยอมรับไม่ได้ทำไมในเรื่องการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชที่คุณนำมาโพสต์แสดงทัศนะนั่นคุณดันไปตัดเรื่องใหญ่ๆออกไปได้อย่างไรถึงสองเรื่องนั่นก็คือ เรื่องพระราชอำนาจและเรื่องกฎหมายสงฆ์คุณทองย้อยดูคุณออกจะมีอคติสุดๆและเลอะสุดๆเลยนะครับที่ทำเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้ผมไม่สนหรอกว่าประธานเก้าเพราะประธานเก้าเพียนก็มีมากหลานเณรวัดผมก็ปท.9เช่นกันพอมาเจอคนที่มีอาการเหมือนอย่างคุณทองย้อยนี้ในวันนี้ทำให้ผมนึกถึงคำของหลวงปู่สมเด็จเกี่ยวของผมที่เคยพูดไว้ว่าเณรจำไว้นะไอ้พวกนี้เวลาเป็นพระหรือเวลายังรับราชการอยู่นะมันไม่คิดอะไรมันไม่ทำอะไรหรอกแต่พอสึกไปแล้วเกษียณไปแล้วมันจะอวดรู้ไปหมดและจะทำอันนั้นอันนี้ไปหมดคำนี้ผมเพิ่งมาเข้าใจได้วันนี้นี่แหละลักษณะและอาการของคุณทองย้อยในตอนนี้ร้อยทั้งร้อยครับผมจะบอกให้ไอ้คนพวกที่คิดแบบบอนี้ตอนที่เป็นพระมันไม่ได้เป็นระดับพระสังฆาธิการที่จะต้องมารับผิดชอบงานคณะสงฆ์อะไรหรอกครับใจมันคิดแต่อยากสึกอย่างเดียวกฎระเบียบมส.กฎหมายสงฆ์การบริหารงานคณะสงฆ์พวกนี้มันจึงไม่รู้เรื่องแต่พอสึกออกไปมันจึงไปสอนคนในสังคมให้เพี้ยนตามไปด้วยไอ้ลูกศิษย์มันเองก็พอเห็นว่ามาจากพระได้ปริญญาสูงสูงก็พากันยกยอและหลงเชื่อตามนึกว่าเก่งเกินคอนอคนพันนี้แหละครับที่มาทำให้สังคมสับสนวุ่นวายทุกวันนี้เพราะวันดีคืนดีมาวันนี้ลุงแกก็ลุกมาสลัดขี้ตาหลับหูหลับตาออกมาพูดตำหนิกับหลวงพ่อสมเด็จช่วงทั้งโพสต์อย่างยาวเหยียดเหมือนมีอคติท้วมใจโดยไม่เกรงกลัวบาปกรรมที่ไปตำหนิผู้ทรงศีลว่าทำวิปริตผิดประเพณีตรงนี้อีกหนึ่งที่ผมเห็นว่าทำเกินไปขอถามว่าวิปริตแบบคุณทองย้อยนั้นก็คือการไปทำการตัดเรื่องพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์และกฎหมายสงฆ์ทิ้งเสียหมดใช่ไหมครับให้ตอบผมมาเพราะคุณไม่พูดถึงเรื่องนี้ใดๆเลยในโพสต์ผมจะบอกให้เพียงแค่มีสติปัญญาแค่อาศัยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพียงเท่านี้หรือครับที่จะคิดมากล่าวหาสมเด็จช่วงว่าท่านทำวิปริตผิดประเพณีหนทางหายนะปล่อยให้ธรรมกายครอบงำสุดท้ายก็เหิมขนาดไปกล่าวหาสมเด็จช่วงว่าอยากเป็นสังฆราชผมจะสรุปเรื่องนี้ให้ฟังสักหน่อยเผื่อจะฉลาดหรือหายโง่ตอนแก่ได้บ้างคือคำว่าอยากในโพสต์ของคุณทองย้อยนี้นั้นทราบไหมครับว่านั่นเท่ากับคุณทองย้อยได้ไปทำการตัดเรื่องสำคัญถึง2เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในข้างต้นที่หมดคือการสถาปนาสังฆราชนั้นย่อมเป็นหนึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์2เป็นกฎหมายสงฆ์โดยมติมส.ทราบไหมว่าท่านพูดอย่างนี้มันยังอาจไปก้าวล่วงหรือเข้าข่ายไปถึงหมิ่นในพระราชอำนาจอีกด้วยท่านต้องระมัดระวังดีๆนะครับผมขอฝากข้อความสั้นๆจากเจ้าคุณเบอร์ลินว่าหยุดพูดนะครับตอนนี้ไป ไม่เช่นนั้นอาจจะมีคนไปแจ้งความเอาผิดท่านก็ได้เรื่องยศพระหรือสมณศักดิ์ไม่ว่าใครก็ตามถ้าพูดเรื่องนี้จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมเห็นมีคนพูดแบบไม่ระวังอยู่ในสื่ออยู่บ่อยๆหากไม่เช่นนั้นอาจเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพได้ง่ายๆเพราะผู้โปรดเกล้าสถาปนาสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์ในลำดับชั้นต่างๆนั้นก็คือองค์พระมหากษัตริย์ที่พระองค์ได้ทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เซ็นรับสนอง.องค์พระมหากษัตริย์เมื่อได้ทรงประกอบด้วยพระราชศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงและทรงมีพระราชประสงค์ในการเพิ่มพระราชกุศลแก่พระองค์เองพระองค์จึงทรงสถาปนาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสมณศักดิ์นี้ขึ้นถวายแก่พระสงฆ์รูปนั้นๆดังนั้นพระสงฆ์ทั้งสังฆมณฑลจึงจะต้องอนุโลมตามพระราชาคือต้องสนองให้สำเร็จตามพระราชประสงค์ด้วยเหตุข้างต้นนี้จึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเฉพาะฝ่ายสงฆ์หรือผู้รับแต่เพียงฝ่ายเดียวการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชประมุขฝ่ายสงฆ์นี้ก็เช่นเดียวกันนั่นคือเป็นพระราชอำนาจโดยตรงครับเรื่องยศพระหรือสมณศักดิ์นี้จึงหาใช่เหมือนยศที่พระราชทานแก่คนทั่วๆไปไม่ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้จึงสมควรจะต้องมีความรอบรู้และรอบคอบสูงถึงตรงนี้แจ้งหรือยังคุณทองย้อยอย่าให้เขาว่าแก่แล้วเลอะนะครับไอ้ลูกศิษย์มันบ้างผมขอพูดกับคุณทองย้อยแสงสินชัยเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านี้นะครับตอบผมมาผมก็คงไม่พูดอีกแล้วเพราะน่าจะเคลียร์หมดแล้วเพราะตัวผมนั้นดูแล้วรู้เลยว่าแบบนี้เข้าข่ายไร้สาระครับก็แทบไม่น่าเชื่อว่าคนระดับนี้จะอคติและมองมืดบอดอยู่ได้แค่ด้านเดียวขนาดนี้เรื่องคุณทองย้อยแสงสินชัยนี้หากใครว่าผมพูดผิดก็ให้ไปหาอ่านคุณมหาเพี้ยนตอนแก่นี้ได้ก็ที่แกได้โพสต์ไปเมื่อ 28 มีนาคม 2559 นี้เองนั่นแหละครับแล้วทุกท่านจะเห็นความเลอะของคนแก่ที่ชื่อนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัยประธาน9อดีตศิษย์วัดมหาธาตุราชบุรีด้วยตนเองโชคดีมีชัยทุกท่านครับเจ้าคุณเบอร์ลิน 31 มีนาคม 2016